จ้าของเครื่องเครื่องเครื่องเสียง รบกวนด้านข้างเวทีด้วยนะครับผม
อ๋อ พี่พี่เจ้าของเครื่องเสียงรบกวน
ใช่ครับผม
ด้านหลังด้วยนะคะ โอ้สวัสดีค่ะก่อน
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะก่อน โอ้ย
เลี้ยงซอยกันครับ อยู่บ้านเนี่ยเลี้ยงลูกน้องประมาณสองสามร้อยคนเนี่ยเป็นลูกกำพร้ามาอยู่น้ำเนี่ยประมาณสามสิบสี่สิบคนที่ปักหลักอยู่อยู่น้ำยายแตนเป็นผู้เลี้ยง บางคนเนี่ยบ่เมื่อเมื่อบ้านจะเถื่อมาอยู่สิบกว่าปีแล้วก็มีนะฮะมีทั้งเป็นพระเป็นโยมในทรงเลี้ยนหนังสือฉะนั้นพี่น้องเลี้ยงซอยกัน
เดี๋ยวร้องเพลงโชว์คุณยายสักท่อนหน่อย
อ๋อร้องได้ด้วยเหรอ
น้องเป็นสาวขอน เอาอยู่เทิงรถมาหันซ่อมอยู่ได้ไหม
ยายลุ้นแล้วลูก
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีค่ะด้วยนะคะสวัสดีค่ะดังกับคุณยาย สวัสดีค่ะโอ
โอ้
ย้ค่ะอยู่ในใจเด้
ย ยาบัน
อคุณยายจ๋า
โอ้ขอบคุณครับครับ
อย่าถือสาเด็กหน่อย
ครับ เลี้ยงซอยกันพี่น้อง
ปีกายนี่มาสองคนปีนี้มาสี่คนเป็นยังไงแม่ หาลังคนถามว่าไปมีลูกตาเหิงหนูกับพ่อลูกคือกันแต่ว่าหนูอ้วนขึ้นอยู่ แต่ว่าหนูบ่มีลูกเด้ แต่ว่านี่อยู่ซื่อๆก็ออกมาเป็นสองคนเลย มหัศจรรย์ค่ะยังว่า
อันนี้
จ้า
เมาหาหมองมันดีมันมาบุญหลายสั่นแม่นบ่แม่
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ปีกายนี่มาหาพี่น้องอวยพรมาให้ได้ลูกเด้อว่าสั่น
เนาะแม่แม่แม่
เออมามานี่อะไรจื้อได้อยู่ว่ามูเจ้าเอาลูกแฝดเด้อว่าสั่น ได้อีหลีเป็นโตข้างย่างออกมาเลย ย่างได้พร้อม บ่ได้เพี้ยนเอายาก
บาดนี้มาหอดบ่บ่ซ้ำใดได้หนาคือกันพร้อมนี่แม่ความหมาย มาแต่สายสะดี
พอดีมือแรงเพิ่นจะไปนอนสารคามสิมานอน
บ้านยา
โน่นสแบงสิมานอนบ้านยาก็เรียกว่าโอ้ยเดี๋ยวแวะไปพี่น้องบ้านแพงเขาได้เห็นก่อนนะครับหลายคนก็ติดตามทั้งเพจทั้งเฟซทั้งไลน์นะฮะเลี้ยงซอยกันทั้งออนไลน์นะครับขอบคุณหลายๆ
จ้า
ผมไปไสก็คือกันในพี่น้องนะครับไปล่ำบ้านใดเพิ่นก็ถามหาแต่น้องเพชรน้องพลอย แต่ว่าคันบ่ได้อยู่ใกล้บ้านจังซี่ก็บ่ได้ไปนะครับ
จ้า จ้า ไปแล้วงอแงแล้วบาดนี้ เอาไปทางพุ่นน้ำแน่
โอ้
โอ้ กูร้องเพลงเมยๆบ่ได้เงินเลยเนาะ
เอหลามาหากินมันท่าน้อยแท้